สวัสดีครับจากร้านทุนเซอร์วิสนะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ต้องนำส่งนะครับตัวนี้ เป็นเครื่องเจียรบนแท่นกลึงนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ 380 โวลต์ ก็จะมาแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีสายไฟ แล้วก็ Motor นะครับ Motor ตัวนี้เนี่ยเรา up สเปคให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ปกติก็ 1 แรงนะครับ ตัวนี้เรา up เป็น 1.5 แรงให้เรียบร้อยนะครับแรงขึ้นกว่าเดิม ใช้อึดขึ้นทนขึ้นนะครับตัวนี้ก็เป็น จุด on off เครื่องเจียรบนแท่นกลึง ตัวนี้นะครับส่งที่จังหวัดลำปางนะครับส่งที่จังหวัดลำปาง แล้วก็ ของแถมนะครับอุปกรณ์ที่ไปกับเครื่องนะครับก็จะมี เหมือนเดิมนะครับประแจ7ด้าม มีสายพานนะครับสายพานสำหรับเจียรูในนะครับ ตัวนี้ก็เป็น อุปกรณ์นะครับที่เอาไว้เปลี่ยนสำหรับเจียรูใน ไปประแจนะครับประแจ L 1 ชุดนะครับ แล้วก็มีตัว หินเพชรนะครับสำหรับกรีดหน้าหินนะครับอีก1ชุด นะครับตัวนี้พร้อมส่งเรียบร้อยนะครับของเพิ่งเข้ามาถึงนะครับส่งจังหวัดลำปาง นะครับเครื่องเจียรบนแท่นกลึง ตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับตรวจเช็คความเรียบร้อย พร้อมใช้งานแล้วนะครับพร้อมใช้งานแล้ว ก็น่าจะส่งพร้อมกับตัว เครื่องรับดอกสว่านนะครับที่สั่งทาง Shopee เข้ามานะครับ โอเคตัวนี้ลูกค้าสั่งไว้นะครับ ราคาเครื่องของตัวเครื่องเจียรนอกเจียรในบนแท่นกลึงนะครับตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 35,000 บาทนะครับ ลูกค้าต้องมัดจำ 2,000 นะครับหลังจากสินค้าเข้ามาแล้ว ทางร้าน นะครับจะแจ้งไปแล้วก็โอนเงินส่วนที่เหลือ นะครับแล้วเราก็จะจัดส่งสินค้าให้ โอเคสินค้าพร้อมแล้วนะครับตัวนี้ส่งจังหวัดลำปางนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจเครื่องเจียรนอกเจียรในบนแท่นกลึงนะครับก็ ทักสอบถามเข้ามานะครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ0657474533นะครับ โอเคเครื่องพร้อมแล้วนะครับเทสเรียบร้อยขอบคุณครับสวัสดีครับ